ยังไงครับ skip อย่างนี้ยังไงฮะ เฮ้ย ยังไง อืมโอ้โห มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า เออ อุ้ยต้องตูจะติดเหลืองไหมเนี่ย <laughs> The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้ ราคาถูกสะดวกไม่มี refund แน่นอน รับเติมเงินเกมมือถือทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกม เจ็ด บาท Free Fire พับ จี Mobile Genshin Impact โปรโมชั่น เจ็ด บาททั้งเซิร์ฟเอเชีย global มีหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะเติมเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นยังไง ทางร้านก็รับเหมือนกันนะ แล้วถ้าน้องๆพี่ๆคนไหนบอกว่ามาจาก Mheenoi Gamer ก็ยังมีส่วนลดให้อีกด้วย คนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดีเนี่ย ก็นี่เลยนะครับ The Hunt Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ เอาล่ะครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Mheenoi Gamer กับเกม เจ็ด บาป แต่ก็ไม่ใช่เกม เจ็ด บาปของแกนโคสนะฮะ แต่ว่าเป็นเกม เจ็ด บาปที่ต้องบอกเลยว่ามันอลังการงานสร้างจัดๆเกม เจ็ด บาปของแกนโคสนี่คือแบบไม่มีไม่มีทางเป็นอย่างนี้ได้ เพราะว่านานาซึโนะไทไซอันนี้คือมันเบิ่มเบิ่มจริงๆ มันคือลือมากนะ ถามว่าผมเล่นเกมนี้มานานแค่ไหนแล้ว ผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเกมนี้คือ เจ็ด บาปของไอที่ผม cast ในช่องหลักเนี่ยต้องบอกเลยว่า ไอ ดี เนี่ยคือมีคนเล่นให้นะครับ เพราะว่านานๆทีจะเข้าไปเล่นเอง แต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมเล่นเองเลย คือผมอยากเล่นเองมากๆ เพราะว่าทุกคนดูดิเนี่ย มันอยากเล่นเองไหมล่ะ ถามว่าเกมนี้ผมจะ cast ต่อไหมอาจจะดูก่อนละกันนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปกาชา ผมจะมาเปิดกาชาหาตัวละครที่ผมอวยที่สุดแล้วของเรื่อง ถามว่าเคยดูจบไหมก็ไม่เคยดูจบนะฮะ แต่ว่ามันมันก็อวยอะเออ มันเห็นมันก็อวยเลย ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ นี่เป็นแบนเนอร์ตัวใหม่เลยนะครับของเกมนี้นะ เออถามว่าเกมนี้มีชื่อเกมว่าอะไรนะครับ ผมก็ได้ใส่ไว้ในใต้คลิปแล้วนะฮะ หรือว่าคนไหนที่ไม่รู้ก็จะบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ในคลิปก็คือชื่อเกมว่า Nanatsu no Taizai The Devil Worship แล้วก็ระบบของเกมนี้จะเป็นแนว อาร์ พี จี Turn Based ทั่วไปนะครับ เหมือนกับเกม เจ็ด บาปที่เราเล่นกันนั่นแหละนะฮะ แต่ว่าตัวจะมีเยอะกว่า คือในทีมนึงเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ ห้า ตัวนะครับให้เราเล่นนะ แล้วก็บังคับมือได้ด้วยนะครับ คนไหนที่แบบไม่อยาก auto ก็บังคับมือได้ แล้วก็มอนในเกมนี้ค่อนข้างเก่งนะฮะ แต่มันไม่ต้องตูจะติดเหลืองไหมเนี่ย <laughs> เพราะว่าพี่เนี่ยขอแค่เห็นภาพพวกนี้มันก็ตูมๆแล้วทุกคนนะฮะ นี่ดูนะ ลองกดดู
ひょひょひょ
แค่เนี้ยก็พอแล้วนะครับนะ
なに？
<laughs> Yeah, boy.
สำหรับจานหมีนี่คือแค่นี้พอแล้ว ต้องตูจะติดเหลืองไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็ในกาชาเกมนี้นะครับ จะมีด้วยกันอยู่หลายตู้เลยนะฮะ ตู้แรกจะเป็นบาปแห่งราคะนะ ก็เป็นน้องเอสโมเดียสนั่นเองนะครับ ตัวที่สองก็เป็นแบนเนอร์อันนี้เลย รู้สึกว่าน้องชื่ออะไรนะ ตัวนี้แซนดันฟอร์มั้งนะครับจำไม่ได้แล้วนะ ตัวที่สามนะครับ แบนเนอร์ที่สามก็เป็นน้องดิกซี่ของเรา มีตั๋วอยู่เก้าตั๋วไม่พอนะ คลิปนี้ไม่เปิดนะครับ แล้วก็มีตู้ของรวมด้วย เป็นตู้ฉลองมั้ง อันนี้การันตีห้าดาวด้วยนะ เมื่อเปิดครบร้อยใบการันตีห้าดาวหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ rate ในเกมเนี้ยจะมีตั้งแต่หนึ่งดาวไปจนถึงห้าดาวเลย rate สูงสุดอยู่ที่ห้าดาว แล้วมันมีอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะได้ แต่ตอนนี้คือไม่มี ก็คือจอมมารแห่งความหยิ่งยโสเบลเลียนนะครับ อันนี้คือรอนางมานะฮะ ไม่รู้ว่ามันมาหรือเปล่า หรือว่าเคยมาหรือยัง เพราะว่าผมเพิ่งมาเล่นไง ก็เห็นแค่นี้แหละนะครับ ที่จริงมันจะมีอีกตัวหนึ่งออกไปแล้วนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้เปิดนะ เป็นคุณเจโนตมนะครับ อันนั้นผมไม่ได้เปิดนะฮะ คือพลาดนั่นแหละ เออ มันเก็บตั๋วไม่ทัน ไม่เป็นไรนะครับ เรามาเปิดน้องเอสโมเดียสก็ได้นะ ตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่ สี่สิบหก ใบนะครับ ก็เปิดได้สี่ตูมสำหรับตู้แรกนะครับ แล้วก็มีเพชรอยู่ สามพันเจ็ดร้อย ด้วยนะฮะ ผมจะยัดตู้นี้ให้หมดเลย เราจะมายัด waifu ของเรากัน ส่วนตัวที่สองเนี่ยผมก็มีตั๋วอยู่ สี่สิบแปด ใบ ก็จะเปิดสี่ตูมเหมือนกันนะ แล้วก็ตู้ปกติคือเป็นตู้ base ของเกมนะครับ จะมีตั๋วอยู่ เจ็ดสิบ ใบ ก็จะเปิดเจ็ดตูมนะครับ ก็หวังว่าจะได้น้องคนนี้มานะ อาเจ๊คนนี้ แล้วก็ตัวหลักของเรามาก็ได้นะครับ เพราะว่าผมมีอยู่ตัวนี้นะ น้องคนนี้ ถามว่าบางตัวรู้ชื่อไหม ก็ไม่ เพราะว่าผมแบบเน้นแค่ เนี่ยตามภาพ อืม ไม่พูดเยอะเจ็บคอ ไป ตูมแรกนะครับ ของตู้นี้เลย ตู้น้องแอสโมเดียส น้องจะมาตั้งแต่ตูมแรกเลยหรือเปล่า ไปดูกันครับผม อัดหรือยัง อัดแล้วใช่ไหม มา แล้วก็นี่แอนิเมชันของเกมนี้นะครับ เราก็ อ่ะ กดไปหนึ่งที ถ้ามันเจาะทะลุน้ำแข็งแล้วไปจนถึงขั้วโลกเนี่ย อ่ะ ลงไปใต้น้ำ แล้วตรงนี้ถ้าเป็นสีรุ้งเนี่ย คือมีโอกาสได้นะครับ แต่ว่ารู้สึกอันนี้จะไม่มีใช่ไหม หรือเปล่า หรือยังไง เฮ้ย เฮ้ย มีสีทองสองตัวใช่ไหม อันนี้เป็นสีปกตินะครับ สีฟ้า ก็ได้เกลือไปนะ เนี่ย สีม่วงตัวสีฟ้าเลยพวกนี้ได้เกลือนะครับ ยาวๆ ในตู้กาชานี้รู้สึกว่าเรทต่ำสุดจะอยู่ที่สามดาวนะ เป็นตัวกี้กี้นะครับ นี่สีทองตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้ <laughs> แต่ที่รู้โลลินะครับ ไม่ใช่สเปคไง บอกแล้วพี่ไม่ใช่สายโลลินะครับ เอ้ย แล้วก็ได้น้องคนนี้มาด้วย น้องคนนี้เป็นตัวหลักของทีมผมตอนนี้นะ ชื่อน้องอะไรเนี่ยคนนี้แจ็คเกอรีนอ่ะ โอเคนะครับ ได้อยู่นะ ได้ตัวหลักมา แต่ก็ขอให้ได้ห้าดาวได้ไหมล่ะ ได้สี่ดาวมันถือว่าเกลือไง แล้วถ้าไม่ได้แอสโมเดียสเนี่ยถือว่าเกลือหนักเลยทีนี้ ไป ฮึบ ตูมที่สองของตู้นี้ ไปครับผม ขอเป็นสีลุ้งหน่อย ขอสีลุ้งได้ไหมล่ะ นานๆทีไง ยังไงครับ ยังไงฮะ มาหรือเปล่า อื้อหือ สีทอง สีทองอ๋อยเลย เกลือดิครับผม ตูมที่สองก็ยังเกลือเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห ได้ตัวเดียวด้วย ตูมที่สาม จาน ใจเย็นนะฮะ แอสโมเดียส น้องต้องมาแล้วแหละ คือแบบพี่หวังน้องมากๆเลยอะ
Please.
ทุกคนก็หวังดูน้องอยู่ น้องต้องมาหาพี่แล้วแหละ ยังไงฮะ ไม่มีสีลุ้งเลยอะถามจริง ตูมที่สามก็เงียบอยู่ ถามจริงเงียบอยู่ โอ้โห แม่นางคนนี้เลย บอกเลยว่าคนนี้ผมก็อวย ถึงเป็นสี่ดาวก็ยังอวยอยู่ แล้วก็ได้แม่นางคนนี้มา ทั้งสองตัวนี้เป็นสาย ไอตัวนี้เป็นสายฮิล ตัวนี้เป็นสาย fighter นะ ไปครับผม ไปฮะ เจ็ดบาปพี่ก็เกลือแล้ว ขออย่าเกลือเจ็ดบาปเกมนี้เลยนะครับ ได้โปรดเถอะนะ อ่ะเกลือแดกไปดิจาน มารัวๆเลยนะเราเนี่ย
Hello.
โอเค นะฮะถือว่าเกลือนะช่างมันแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปเปิดตู้นี้ก่อนนะ มา อีกสี่ตูมขำๆไป skip ไปเลยดีกว่าจังหวะนี้นะครับเราก็รู้ pattern ของไอกาชานี้แล้วนะว่าเป็นยังไง อ่ะไป skip โชว์ไปดิครับสาย skip ต้องมาแล้วยังไงฮะสาย skip นี้โอ้โหเนาะเจ๊คนนี้คือมาเยอะจัดอะคือแบบมันก็อวยแหละแต่ว่ามันก็ไม่ต้องมาเยอะก็ได้สี่ดาวเนี่ยขอห้าดาวหน่อยนะเกม แล้วก็ตรงที่กดเมื่อกี้มันจะ delay นิดนึงนะเออนะครับรู้สึกได้เลย มาตูมที่สองของตู้นี้ โอ้โหถามจริง คือเงียบ คือเปิดกี่ตูมวะเนี่ยเปิดอยู่เท่าไหร่แล้วเยอะแล้วนะตูมที่สามใช่ไหมอ่ะตูมต่อไป ยังไงครับ skip อย่างนี้ยังไงฮะ เฮ้ย ตัวอะไร นี่คือน้องใครอ่ะ โอเคกราเซีย น้องกราเซียเป็นคู่แฝดด้วยนะตัวนี้นะครับถามว่าดีไหมก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามันก็โลลี่ไง โอเคเรียบร้อยนะครับมา ตูมที่สี่ของตู้นี้หรือว่าตูมที่แปดของคลิปนี้นะครับ skip โชว์เลยจังหวะนี้ ฮึบยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตัวซ้ำ ตัวซ้ำก็ได้อยู่แต่ว่าเป็นตัวซ้ำแล้วก็ได้น้อง
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
พอเลยพอเลยเดี๋ยวโดนติดเหลืองนะฮะ มาเรามาเปิดตู้นี้กันบ้างนะครับเป็นตู้นี้เลยเป็นตู้เบสพื้นฐานนะฮะไป skip รัวๆโอเค ไปอย่างว่องไว ว่องไวสุดมากคือสายเมฟต้องมาแล้วจริง ไปครับผมโลลิผมไม่สนนะฮะเราแบบเชื่อมั่นไงนะฮึบ สี่ดาวเพียบเลยสี่ดาวก็เปรียบเสมือน เอส อาร์ ของเกมเจ็ดบาปแกงโคสนะฮะ ฮึบโอ้โห โอ้โห
กูผิดอะไรเนี่ย
ถามจริงอันนี้เป็นสีลุงแล้วแหละต้องเป็นสีลุงแล้วแหละอันเนี้ยยังไง มันก็ยังเป็น เอส อาร์ สี่ดาวอยู่นะ ไปครับต่อเลยนะฮะยังไง อืมโอ้โหปลักกัก ตูมสุดท้ายของตู้นี้นะไปครับขอสีลุงหน่อยนะฮะ เอส เอส อาร์ ห้าดาวต้องมาแล้วโอ้โห โอเคถือว่าใช้ได้อยู่นะ ตั๋วฟรีเอาอะไรมากนะครับมาเรามาเปิดตู้นี้กันดีกว่านะครับใช้ หนึ่งพัน เพชร ถามว่ามันต่างจากไอ้หกร้อยเพชรยังไงไอ้หกร้อยเพชรเนี่ยรู้สึกว่าจะได้เป็นตัวเอามาอัพตัวละครนะครับแต่ว่าผมอยากได้นี่ไงอยากได้อันนี้ก็ขอเอาอันนี้มาก่อนละกันนะส่วนตัวละครเนี่ยก็หวังว่าจะมานะครับไปเปิดสัก อ่ะลองดูแล้วกันจะมาไหมอีกสามตูม ยังไงฮะ ฮึบ แอสโมเดียสเอ้ยมาแล้วอ่ะเนี่ยสีลุงต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่แหละ นี่แหละนะครับสีลุง มาหรือเปล่า ตัวแรกตัวที่สองโอ้โห ตัวที่สามตัวที่สี่สามดาวรัวๆตัวที่ห้า ตัวที่หกยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่สีลุงหรือเปล่า จะมาหรือเปล่า อ่ะ สีทองนะครับ ตัวนี้นี่แหละครับผม
私が登場人物のマル秘のご用
ฮะ ไม่ใช่แล้วเสียงไม่ใช่แล้วใครเนี่ย โอ้โห
面白いですね。
เด็กเรียน เดซิเลีย ได้เด็กเรียนมาว่ะ เราไม่เอาไงจาน เราบอกแล้วว่าเราจะเอา เราจะเอาน้องไง เรามาเปิดตู้นี้กันบ้างดีกว่าประหยัดดี ไป หกร้อยเพชร โอ้โห ไอ้ตู้นี้ ผมว่าไม่ใช่แล้ว <laughs> ได้เป็นเศษนะฮะ ไม่ใช่แล้ว เปลืองเพชรไหมเนี่ยจานเอาไปถลุงตู้เมื่อกี้หมด มา ไปก็ผมอีกสักสองตูมนะ คลิปนี้ เอสโมเลียสต้องมาแล้วแหละ คือพี่หวังน้องมากๆเลย โอ้โห เกลือดิครับจานยังหวะนี้ โอ้โห สี่ดาว สามตัวเลยเหรอ ไป ตูมสุดท้ายแล้ว ขอเถอะ ขอเถอะ ยังไง ยังไงดีเลย เกมดีเลย มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า เออ อุ้ย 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 แต่ว่านี่อลังการงานสร้างจัดๆอ่ะ เอ้ย อันนี้ใช่หรือเปล่า อลังการงานสร้างจัดๆอย่างนี้ใช่หรือเปล่า มาเลยหรือเปล่า พี่หวังว่าน้องจะมานะ นะครับ ขอเถอะนะเกม อย่าให้พี่ต้องเกลือเลยเกมเนี้ย ไปครับผม ไปครับผม ยาวๆ สามดาวยาวๆ นี่สี่ดาวแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ สามดาวอยู่ <laughs> ไข่วะเนี่ย มาสี่ดาวตัวแรก อืม โอเค โลลินะครับ แล้วก็นี่เลย นี่คือ signature นี่คือ โอ้ นี่แหละ เสียงอย่างนี้แหละที่ผมรอคอยอยู่ <laughs> เอสโมเดียส เรียบร้อยนะฮะ มาเลย โอเค ถือว่ายังไม่เกลือ เรายังไม่เกลืออยู่เกมนี้ โอเคนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะ คนไหนที่อยากจะเล่นก็เดี๋ยวดูชื่อคลิปเอานะครับ แล้วก็ไป search ในคูแอปนะ รับรองว่ามีชัวร์นะเกมนี้ เพราะว่าผมก็โหลดจากที่นั่นเหมือนกัน เราก็เปลี่ยนตัวหน่อยแล้วกัน พี่ก็แบบอยากจะเอาตัวนี้มาตั้งข้างหน้าเลยนะน้องนะ โอเค เรียบร้อย ตั้งแล้วนะครับ กว่าจะเจอได้เรียบร้อยนะฮะ น้องแอสโมเดียสของเรา ก็เป็นบาปแห่งราคะนะตัวนี้
今日も魅力たっぷり。すぐに押し倒したいわ。
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่ได้มารีวิวเกมด้วย แต่มาเปิดกาชาให้ดู แล้วก็มาแสดงความยิ่งใหญ่ของเกมนี้ให้ดู ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปไลน์หรือว่าจะเป็นเกมไหนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามมาด้วยนะ ส่วนในนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม